สวัสดีค่ะ มารีวิวหมากมี่ในสวนจ้ะพี่น้อง มันจะออกมาลักษณะเช่นไร เตรียมพร้อมมีดจ้ะ แล้วก็กระถาด <laughs> มาเบิ่งหมากมี่ของในสวนจ้ะพี่น้องขอสิปาดให้เบิ่งว่าลักษณะเป็นเช่นไรโอ้ยอ่อนแห้งจ้ะพี่น้องอ่อนแห้งสุกแดดขึ้นมาสุกเอียงละจ้ะไม่สามารถทราบได้ว่าสุกแดดหรือสุกหยังโอ้ยมีดนี่มันหน่อยไปโพดนะพี่นี่มันหน่วยใหญ่โพดจ้ะพี่น้องหน่วยใหญ่กระดกกระโดโอ้ยมันหอนบ่หอนหอนใจมันโอ้ยพี่น้องเอ้ย
Même. Vas-y, je l'écarte, tu peux la.
จะได้แล้วรีวิวเย้ชิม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 บ่ได้กินมังมี่สุกนะสิซิมให้เบิ่งอืมให้เบิ่งซื้อเคยหวานหวานพี่น้องหวานนี่ครึ่งหัวอันนี้ครึ่งหางพาสกอนพาสกอนเดี๋ยวโทรให้อ้ายมาเอาจ้ะโอ้ยมีดน้อยโพดพี่น้องโอ้ยมีดน้อยโพด รีวิวหมากหมีสุกในสวนครับ โอ้ย คักอะไรพี่น้องเอ้ย เหลืองเหลือง กินไปพร้อมบานนี่ อืมหวานหวาน หวานจ้ะ ปลูกเองกินเอง ปลูกเองกินเองจ้ะพี่น้อง โอ้ยอึ๊บ โอเค มันบ่เหลืองบ่จะเหลืองบ่ เหลืองไหมเหลืองไหม อึ๊บ
Un défait, un.
อีกเหลืองไหมเหลืองไหมเหลืองไหมคะเหลืองเหลืองเหลืองจ้า
Un défait un pour mademoiselle.
เจลีซินูเฟลเดดังนะ ปาอัพเลปาเบียงอื่นฟัวนูเฟล
Ça s'est gardé bien au frigo.
โนโตอุบิเยนูยาเดกรรมศาสตร์ดังฟิงโกเจลีแม่นูคูเปปจี โอเค เอ่อ เซ็งกันปนูเซ็งกัน
On était parti dans le sud, on on avait porté là, on a gardé un quinze jours.
นูเชนมันตะแนงกรรมศาสตร์อร่อยปลุดละบาตูบิเย โอเค โอเคเนาะค่ะเนาะ เหลืองสวยงามจ้ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูจะ